นัท มีเรีย ไม่รู้สามีปันใจรักร่วมสองคน ย้อนกลับไปหลังแต่งงานกับพระเอกหล่อล่ำอั้มอธิชาติมาได้ 4 ปี ก่อนเปิดใจคุณสามีอั้มเคยนอกใจมีกิ๊กแต่บ่นว่าเป็นช่วงก่อนและหลังแต่งบอกให้อภัยครั้งเดียวถ้ามีอีกคือจบ โดยนัท มีเรียเผยว่าตกลงกันว่าถ้ามีอีก อย่างถ้ามีครั้งแรกคือคนเรามันมีผิดพลาดกันได้ครั้งที่สองก็ให้อภัยแล้ว แต่ถ้ามีอีกครั้งที่สามคือจบ แต่สำหรับดิฉันครั้งนี้คือไม่ให้แล้วก็คือหมดโควต้าแล้ว แต่คือไม่อยากลงรายละเอียดลึก ถือว่าเป็นอดีตแล้ว ทำยังไงให้มีชีวิตกลับมาดีเหมือนเดิมนะว่ามันอยู่ที่จิตใจใต้สำนึกของฝ่ายชาย ตัวเองทำผิดและอีกฝ่ายให้อภัยแล้ว คือตัวเองมองเห็นคุณค่ากับสิ่งที่เขาเลือก หรือว่าเวลานี้เขาอยู่กับเราและเขาอยากจะปรับปรุงตัวเองให้มันดี เขาก็ต้องปรับปรุงไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้เวลาให้บนพื้นฐานของความจริงจังจริงใจและให้เกียรติเราแบบเสมอต้นเสมอปลาย คนเป็นสามีภรรยามันจะรู้ละค่ะว่ามันยังเหมือนเดิม มันจะไม่เปลี่ยนไปแล้ว แล้วกลับกลายเป็นว่าสิ่งเหล่านั้นมันทำให้เราแน่นแฟ้นขึ้น เหมือนได้ผ่านอะไรมาด้วยกัน แต่แล้วก็มีชาวเน็ตแห่ขุดคุยนางเอกดังที่ทำให้อั้มอธิชาตินอกใจ นัท มีเรียโดยแต่ส่วนใหญ่โฟกัสไปที่นางเอกคนหนึ่งซึ่งเคยร่วมงานกับอั้มอธิชาติและสนิทสนมกันอย่างมากจนเกิดข่าวลือกันหนาหูเมื่อ 2-3 ปีก่อน สำหรับบ้านของสาวนัท มีเรียนั้นไม่ว่าจะทำอะไร ไหนมาไหนตัวติดกันอย่างหนักเรียกได้ว่ามีนัทที่ไหนก็ต้องเห็นอั้มที่นั่น เวลาอยู่บ้านสองคนก็ทำกิจกรรมร่วมกันตลอดโดยเฉพาะการออกกำลังกายเพื่อ fit and firm หุ่นตลอด เรียกได้ว่าตอนนี้นัท มีเรียดีมากแม้จะ 40 แล้ว จะบอกว่าเป๊ะเซี้ยะก็ไม่ผิดเพี้ยนแถมอั้มแม้อายุมากขึ้นแต่ก็ยังหล่อหุ่นดีด้วย